ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของไทยลีกของช่วงที่สองของวันนี้เลยครับก่อนอื่นเลยครับต้องขอความร่วมมือทุกท่านเลยครับหรือคุณผู้ชมเลยครับช่วยกันกด subscribe ครับมุ่งสู่ สองหมื่น sub ไปด้วยกันเลยครับใครที่กดแล้วครับต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียวเลยครับคุณผู้ชมครับเรามาอัปเดตประเด็นแรกกันก่อนครับกับตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีกหนึ่งเลยครับอย่างสโมสรม้านิลมังกรระยอง เอฟซี ครับได้ทำการเปิดตัวกองหน้าแซมบ้าเมื่อได้จัดการคว้าตัวบรูโน่เลยครับหรือบรูโน่กันตาเฮดาเลยครับก็เป็นเสริมแกร่งในเกมรุกให้กับทีมนะครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านระยอง เอฟซี นั้นครับล่าสุดเลยครับได้จัดการเซ็นสัญญาและก็เปิดตัวเลยเลยครับกองหน้าชาวบราซิลที่มีชื่อว่าบรูโน่คุนยากันตาเฮดาเลยครับอดีตกองหน้าจอมแกร่งที่ผ่านประสบการณ์บนเวทีฟุตบอลเอเชียมาแล้วครับและถือเป็นนักเตะใหม่รายที่สองในตลาดนักเตะของเลกที่สองของระยอง เอฟซี ต่อจากทางฝั่งของกันตภพคีรีแหลงจากแบงคอกยูไนเต็ดนั่นเองนะครับและสำหรับทางฝั่งของบรูโน่คุนยานั้นครับเรียกสั้นๆเลยครับปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีเกิดที่เมืองของทางด้านเซาลุยประเทศบราซิลผ่านการค้าแข่งมาแล้วหลายประเทศเลยครับโดยเริ่มค้าแข่งกับทีมใหญ่อย่างสโมสรซัปโปโรและต่อด้วยทีมอย่างทางด้านริโอคลาโรฮาโปเอลไอโรนีเคยาชโมนาและสโมสรอย่างทางด้านทอนเดล่าในโปรตุเกสรวมถึงทีมอย่างทางด้านปารานาในปี สองพันสิบหก เลยครับจนกระทั่งปี สองพันสิบหก ในช่วงเลกที่สองครับต่อด้วยวัย ยี่สิบสาม ปีเลยครับออกต่างแดนครั้งแรกเลยแหละครับคือการย้ายข้ามทวีปมาค้าแข่งที่เอเชียกับประเทศเกาหลีใต้กับสโมสรอย่างทางด้านไทจอนซิตี้เซนต่อด้วยทางฝั่งของ เอฟ ซี อันยางเลยครับก่อนที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญย้ายเข้าไปร่วมทีมอย่างทางด้านเวียเทลเลยครับทีมในวีลีกของเวียดนามในซีซั่น สองพันสิบแปด โดยการลงสนามไปทั้งหมด สิบสี่ นัดทำไปได้ สิบห้า ประตูและอีกซีซั่นครับลงสนามไปทั้งหมด สิบเก้า นัดทำไปได้ สิบ ประตูก่อนที่จะถูกทีมฮานอย เอฟซี ครับคว้าตัวเข้าไปร่วมทัพและต่อด้วยทีมจากทางด้านเปิร์ซิบบันดุงทีมในลีกาหนึ่งของอินโดนีเซียโดยลงสนามไปทั้งหมด สิบห้า นัดทำไปได้ ห้า ประตูก่อนชีพจรลงเท้าเลยครับย้ายเข้าไปร่วมสโมสรอย่างทางด้านอัมเบซเมียและสโมสรอย่างทางด้านทันเฮาอีกครั้งเลยครับและต่อมาครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ครับเจ้าตัวก็ย้ายกลับมาเล่นในวีลีกอีกครั้งเลยครับกับทีมอย่างทางด้านเวียดเทลโดยลงสนามทั้งหมด เก้า นัดทำไปได้ สอง ประตูกระทั่งย้ายเข้ามาสู่ประเทศไทยครั้งแรกเลยครับเพื่อที่จะเข้ามาซบระยอง เอฟซี ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ลงแข่งขันในลีกสูงสุดของเมืองไทยเลยทีเดียวเลยครับอย่างทางฝั่งของบรูโน่คุนยากันเทได้เลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับไปกันที่สโมสร บีจี ปทุมกันหน่อยครับช่วงนี้ถือว่าเป็นพ่อพระเลยทีเดียวเลยครับสำหรับทางฝั่งของเดอะแรบบิทล่าสุดเลยครับมีการอัปเดตออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของ บีจี ปทุมนั้นครับเตรียมที่จะส่งผู้เล่นดาวรุ่งไทยครับที่มีแววพัฒนาต่อไปได้ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมในลีกของญี่ปุ่นโดยจะส่งทางฝั่งของชนภัช บัวพันธ์เลยครับเซนเตอร์แบ็กรังยักษ์เข้าไปอยู่กับสโมสรนาราครับทีมจากเจลีกสามในฤดูกาล สองพัน พันยี่สิบห้า เลยครับโดยหลังจากในรายของทางด้านพัทธิกุตาซันนันครับหัวหอกลูกครึ่งไทยสวีเดนเลยครับในวัย ยี่สิบสาม ปีได้ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเจลีกของทางด้านญี่ปุ่นมาแล้วเลยครับโดยกลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยอีกด้วยเลยครับและก็ทำผลงานได้ดียิงไปสามประตูในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ทางฝั่งของ บีจี ปทุมเลยครับเห็นว่าการได้ส่งออกนักเตะไปญี่ปุ่นครับก็จะช่วยพัฒนาฝีเท้าและก็แนวคิดครับการเล่นฟุตบอลอาชีพแบบฉบับแดนซามูไรได้อย่างเยอะเลยทีเดียวเลยครับและซึ่งในทางนี้ครับก็ยังมีรายงานเปิดเผยเพิ่มเติมเลยครับว่า บีจี ปทุมนั้นครับเตรียมที่จะปล่อยยืมทางฝั่งของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาที่เพิ่งคว้าตัวเข้ามาใหม่เป็นแข้งใหม่ของทีมเลยครับออกไปอยู่กับสโมสรอย่างตานาเฮเมะ เอฟซี เลยครับทีมจาก เจ ทู รวมถึงในรายของเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรเลยครับปีกขวาจอบแอสซิสต์ที่เขามีโอกาสเลยครับจะถูกปล่อยยืมไปอยู่กับสโมสรเซโซโอซากาทีมพันธมิตรที่จะไปเก็บตัวช่วงปรีซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ในเมืองไทยระหว่างวันที่ สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า และก็ดาวรุ่งอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง คนเลยครับที่จะปล่อยถูกยืมตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมในศึกเจลีกของไทยรัฐดิวิชั่น สี่ เช่นกันเลยครับโดยสาวทางฝั่งของทางด้านเจ้าปอนหรือชนภัช บัวพันธ์นั้นครับในวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเลยครับส่วนสูงดีมากเลยเลยครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรทำผลงานกับ บี จี ในฤดูกาลนี้ครับเลกแรกลงไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการแบ่งเป็นลงเล่นในศึกไทยลีกเลยครับ เจ็ด นัด ลงเล่นในช้อปปี้คัพครับไป สอง นัด และลงเล่น เอฟ เอ ครับ หนึ่ง นัด และก็ปิดท้ายลงเล่นในลีกครับ หนึ่ง นัด สี่สิบแปด นาทีด้วยกันเลยครับซึ่งก็ต้องติดตามเลยครับว่าข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่เลยครับแต่ที่ไปสืบมาน่าจะเป็นจริงเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปกันที่ประเด็นของแต่ละทีมชาติไทยกันหน่อยครับถือว่าเป็นข่าวเศร้าของแฟนบอลชาวไทยเลยครับที่อาจจะไม่ได้เห็นเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วเลยครับในศึกของทางด้านอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่เลยครับ โดยซึ่งก็มีรายงานออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับจะไม่ได้ใช้งานเอกนิษฐ์ปัญญาในลุกที่ได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อมเลยครับในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิเร็กทีคัพ สองพันยี่สิบสี่ โดยจะมีโอกาสที่จะพลาดลงเล่นตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ที่เหลือเลยเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับเจ้าบุ๊กในวัย ยี่สิบห้า ปีครับยังไม่ได้ลงเล่นเลยเลยครับกับทัพช้างศึกในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่เลยครับที่ผ่านมาเพราะมีอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อมเลยครับโดยล่าสุดเลยครับเราย้อนกลับไปเมื่อวันจันทร์ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมากันหน่อยครับเจ้าตัวเขายังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมซึ่งอาการบาดเจ็บดังกล่าวครับต้องพักนานหลายสัปดาห์เลยครับและก็ส่อแววที่จะอดลงช่วยทีมตลอดทัวร์นาเมนต์การแข่งขันนี้เลยเลยครับและโดยซึ่งทั้งนี้ครับในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าเช็คสุภโชคและทางฝั่งของเบนจามินเดวิดเลยครับสองแนวรุกที่ได้รับอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ครับก็กลับมาร่างกายสมบูรณ์แล้วเลยครับแต่ก็ต้องลุ้นเลยครับว่าจะได้ลงเล่นเกมที่จะออกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์หรือไม่เพราะต้องแข่งขันสนามหญ้าเทียมเลยครับที่มีความเสี่ยงอาการบาดเจ็บสูงมากเลยทีเดียวเลยครับมากกว่าสนามหญ้าจริงนั่นเองเลยครับ โดยเรายืนยันกันอีกครั้งเลยครับสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนั้นครับก็จะออกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์เลยครับในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศนัดแรกเลยครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเวลา สองทุ่มที่สนามของทางด้านลีซัตโบเรเดียมสเตเดียมจากนั้นครับทีมชาติไทยก็จะกลับมาเปิดบ้านเลยครับพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์อีกครั้งในวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคมในเวลา สองทุ่มที่สนามราชมังกีฬาสถานนั่นเองเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปต่อที่ตลาดซื้อขายของฟุตบอลไทยลีกสองกันหน่อยครับเห็นไหมครับผมออกมาฝาก ทุกวันอยู่แล้วเลยครับขอทุกคนช่วยกด sub กันหน่อยครับเราไปเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของตราด เอฟ ซี กันหน่อยครับก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของตราด เอฟ ซี เลยครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขานั้นครับก็ได้มีการเปิดตัวสองแข้งใหม่เลยครับอย่างเจ้าไฟนันทวัฒน์โทบานสองเบกซ้ายจากเมืองทองและเจ้าไนท์เลยครับอนุศักดิ์เจเพชรกองกลางขอไปกับกองหลังจากนครปฐมเข้าไปช่วยทีมสู้ศึกในลีกพระรองในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับและโดยซึ่งล่าสุดเลยครับก็มีการรายงานออกมาเป็นชิ้นสำคัญเลยครับว่าช้างขาวเจ้าก่อมีความสนใจครับอยากจะได้สองตัวรุกที่กำลังจะหมดสัญญากับการท่าเรือ เอฟซี ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับและก็เคยเล่นร่วมกับทีมมาแล้วครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของณัฐวุฒิ สมบัติโยธาที่เคยอยู่ในช่วงแรกๆของปี สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นไปทั้งหมด สิบหก นัดรวมทุกรายการยิงไป สี่ ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์รวมทั้งทางฝั่งของเจนภพ โพธิ์ขีเลยครับที่เพิ่งยิงประตูใส่ตราด เอฟ ซี นี่เลยครับในเกมที่โปลิศ เอฟ ซี บุกไปชนะแบบสุดมันถึงถิ่นด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสามนะครับแต่ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับในเวลานี้ครับก็ขึ้นอยู่ที่บอร์ดบริหารกำลังตัดสินใจในขั้นสุดท้ายเลยครับแต่คาดว่าน่าจะต้องมีการเรียกนักเตะคนใดคนหนึ่งเลยครับเพื่อให้มาเป็นบัญชาการเกมรุกให้กับทีมภายใต้การคุมทีมของโค้ชคสชเลยครับหรือคุณสมชายมากมูลที่ในเวลานี้ครับทีมเองก็ยังต้องหนีจากโซนอันตรายให้ได้เช่นกันก่อนเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ